สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะ ลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจ เลขมาแนวทางเดียวกันนะคะ ต่างกันที่ 1 กับ 6 แค่นั้นเองเนาะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 8ก็เริ่มจาก 80 81 83 85 86 87 89 30 31 35 37 38 39ถ้าเป็น 5 ก็ 50 51 53ถ้า 1 ก็ 10 11 12 13 15 17 19แค่นั้นเองเนาะ จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 5 5 8 3 1 1 3 3 5 5 3 8 5 5 8เด้อ ต่อไปเราจะเพาะกิจตัวเด่น 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 33 35 36 38 60 61 63 65 68 1 3 5 3 6 8 3 6 5 8 6 5 3 6 0 จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 5 5 3 3 8 8 3 8 6 6 8 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ เลขมันมาแนวทางเดียวกันเนาะ แต่ที่จริงเราเน้นสามัคคีกับสามัคคีวีเฉพาะกิจ VIP เราพัฒนา แนวทางเดียวกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ